สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทดลองติดตั้งนะครับ Scope Cam ด้านข้าง Night Vision ในตัวนะครับ อันนี้ก็ หน้ากล้องตัวนี้ สี่สิบสี่ นะครับ ผมก็พันเทปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า หน้ากล้อง สิบสี่ ใส่แหวนตัวนี้สองตัวไม่ได้นะครับ ต้องใส่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ตัวเดียวต้องพันเยอะหน่อย นะครับ ก็ พันให้ใส่พอดีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พอดีก็จะยึดไม่แน่นนะครับ ก็ใส่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาชุด scope นะครับ เช็คดูน็อตข้างในนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปนะครับ เราก็ดูว่าใส่ให้มัน เราจะพันมากน้อยแค่ไหนก็ดูว่าเรา ให้มันฟิตพอดีอะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอมันฟิต พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ บิดให้มันตรงนะครับ ตั้งเล็งดูให้มันตรงนะครับ ให้มัน ด้านข้างขนานตรงนี้ ให้ตรงนี้ตรงตรงกับชุดนี้นะครับ ด้านข้างขนาน นะครับ เราก็บิดขึ้นนะครับ นะครับ นะครับ ดูว่าตรงแล้วก็โอเคนะครับ ก็ยึดน็อต เบาๆนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ แค่นี้ก็อยู่นะครับ เหลือเฟือนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะติดสโคปด้านข้างให้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ก็คือ กระจกก็คือ ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อน ให้มือจับบิดได้นะครับ แล้วก็เราก็ติดตั้งกล้องให้กล้องของเราตรงกับรูนี้นะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ คลายน็อตนะครับ แล้วกดลงดูว่ากล้องตรงไหมนะครับ แล้วก็ขยับให้มันตรงนะครับ เสร็จปั๊บเราก็ขยับกระจกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นเอามือออกนะครับ เอามือออก ถ้ามือปิดมันจะมืดนะครับ เอามือออกนะครับ จะเห็นขอบกระจกเป็นวงเล็บเปิดนะครับ อยู่กลางจอตอนนี้นะครับ เราก็ดันค่ะ เราก็ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ต้องบิด บิด ต้อง ต้องหมุน หมุนเลนกระจกลงอีกนิดนึงนะครับ ดูวงเล็บให้มันสวยๆนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุด นะครับ นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วทีนี้ เราเห็นว่าภาพมันไม่เต็มจอนะครับ มันดำไปทางไหน เราดันไปตรงกันข้าม นะครับ แล้วก็กดให้มันโฟกัส นะครับ กดโฟกัสนะครับ อันนี้โทรศัพท์สูงไปก็โทรศัพท์ต่ำไปก็เลื่อน นะครับ หมุนโทรศัพท์เอียงนิดนึงเพื่อให้เส้นเล็งมันตรงนะครับ ทีนี้ขอบดำด้านล่างมันมานะครับ ขอบด้านล่างมาเราก็คลายโทรศัพท์แล้วยกโทรศัพท์ขึ้นนะครับ มันก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เราก็ซูมดูนะครับ นะครับ โทรศัพท์ เราก็ซูมขยายอีกนะครับโทรศัพท์เราก็จับแบบนี้ได้นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็บนล่างคือปรับให้มันอยู่กลางจอจอโทรศัพท์เรามากที่สุดนะครับ แล้วเราก็ซูมดูนะครับแล้วก็หลานะครับปรับหลา นะครับลองปรับหลาหาดูความคมชัดของแต่ละจุดนะครับ เออ นะครับ ความคมชัดก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ เดี๋ยวนะผมลองปรับหลาดู นะครับคมชัด ก็ซูมเข้าซูมออกดูนะครับแล้วก็ปรับหลาดูถ้าซูมเยอะนะครับ อ่าซูมเยอะภาพข้างข้างล่างมันดำใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนโทรศัพท์ขึ้นอีกนิดนึงนะนะฮะให้เลื่อนขึ้นนะครับ เราซูมได้ เท่าที่ซูมอันนี้ผมซูมประมาณสิบเอ็ดเท่าสิบสองเท่านะครับตัวนี้ อันนี้สิบสี่เท่า สิบสี่เท่าเนี่ยฝั่งซ้ายมันดำเราก็ดันโทรศัพท์ไปทางขวานิดนึง นิดเดียว นะครับแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้น นะครับ เพราะว่าซูมเยอะเนี่ยมุมมันจะเริ่มแคบลงแล้ว นะครับมุมกล้องมันแคบลงนะครับ อันนี้ก็ลงมาสิบสอง สิบ เก้า แปด เจ็ดนะครับก็ตาม ตามระดับนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะ ถ่ายอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาออกนะครับอาซูมออก อ่าผมซูมออกแล้วนะครับทีนี้ ผมจะติดตั้งเป็นชุด Night Vision นะครับก็ตัวนี้ผมก็จะเลื่อนตัวจับโทรศัพท์ลงมา ให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะเอากระจกตัวนี้ออกอ๋อเมื่อกี้ผมลืมปิดฝานะครับฝาตัวนี้ก็ ปิดเข้าไปได้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับโทรศัพท์มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ แล้วผมใช้นิ้ว แหย่เข้าไปเพื่อดันกระจกออกนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดลงไปลึกๆนะครับอย่าอย่าไปกดด้านบนอย่าไปกดด้านบนตรงนี้แหละนะครับกดช่วงนี้นะครับ แล้วก็ พอเราออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาติดตั้งชุด ก็ตัวนี้เป็นชุดกล้อง นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับใช้มือจับหน่อยนะครับเพราะมันแน่นนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาค่อยๆเข้านะครับให้มันเข้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้มันตรงนะครับ ปรับกล้องนะครับเดี๋ยวเราปรับตอนปรับเส้นเล็งเราก็ต้องหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับน็อตตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับเอาออกได้เลยนะครับน็อตตัวนี้ นะครับ จริงๆผมก็ทำไว้ให้ขันแหละแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยได้ขันหรอก ถ้าขันแล้วมันก็ไปดันเทปเสียหมดนะ ก็ใส่ไว้นะครับเฉย ทำอะไรมือเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัด นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นราง สิบเอ็ด มิลนะครับ จับไฟฉายนะครับ ไฟฉายนะครับ ตรงนี้ นะครับ จับไฟฉายนะเดี๋ยวผมขันน็อตนิดนึงคนเดียวนะครับ มันก็ นั่นนะนะครับก็จับไฟฉาย ไฟฉายเป็นไฟฉาย ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้ไฟฉายอินฟราเรดนะครับ นะครับ นะครับ พอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ power bank นะครับ power bank ใส่เลย นี่ครับ นะครับ power bank ใส่ นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มีน็อตนะครับ เป็นชุดจับ โทรศัพท์นะครับ เวลาเรา เซตระบบนะครับ ก็หมุนเข้าเลยนะครับ เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็จะมีนี่ฮะ ชุดสโคปข้างนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ เป็นฝาปิด ตัวนี้เป็นแหวนรองนะครับ เป็นซับ ตัวซับกระจก ทีนี้ก็จะเป็นชุดนี้แล้ว ทีนี้เราก็ เสียบไว้เลยนะครับ เพราะว่า เราจะต้องใช้ให้เวลากล้องมันบูตบูตตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็รอ รอให้ กล้องเนี่ยมันทำงานแล้วก็เปิดระบบ เปิดระบบ Wi-Fi ของมันนะครับ ก็ใช้เวลาเกือบนาทีนะครับ ก็รอนิดนึง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใส่เสียงมันไว้นะครับ จริงๆเอาเสียงออกได้ก็ดี แต่ก็แค่เรานั่งรอ นะครับ นะครับ พอติดตั้งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ติดตั้งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟฉาย ไอ อาร์ นะครับ ติดตั้งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้ ปรับหมุนซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ หมุนเข้าหมุนอะไรปรับให้มันชัดนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ติดโทรศัพท์นะครับ ก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ พอติดโทรศัพท์แล้วก็จะอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะครับ นะครับ โทรศัพท์จับได้ก็คือ แปดสิบห้า เซน เอ้ย แปดจุดห้า เซนนะครับ แปดสิบห้า มิล นะครับ ทีนี้พอโปรแกรมมันพร้อมแล้วนะครับ เราเอานี้ออกนะครับ โปรแกรมมันพร้อมแล้วนะครับ มันพูดสองครั้งแล้วนะครับ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ จะมีทั้ง iOS และ Android นะครับ โหลดตัวนี้มาเสร็จปุ๊บ โหลดไว้ที่โทรศัพท์เลย ทีนี้เราจะจับคู่ระหว่างโทรศัพท์กับ กับกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือจับโดยการ Wi-Fi นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาออกก่อน ลืมก่อนนะครับ ทีนี้ ชื่อ ของกล้องตัวนี้ก็จะเป็นจะขึ้นต้นด้วยว่า เอ็ม วี นะครับ ตัวบนสุดเลยครับ เอ็ม วี สี่เก้าสามหก อะไรเนี่ยนะครับ จำไว้เลย เอ็ม วี นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ เชื่อมต่อนะครับ กดเชื่อมต่อ นะครับ อันนี้รอประมาณนาที Wi-Fi มันทำงานนะฮะ เกือบนาที นะครับ ก็พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วงี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะมันไม่ต้องให้ใส่รหัส เราก็มาที่แอปเลยนะครับ ที่แอปเนี่ยจะต้องใส่รหัสนะครับ อ่า นี่ครับ แอปพลิเคชันเปิดขึ้นมาครั้งแรกก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะ ผมลองออกดูก่อนนะ เผื่อ เดี๋ยวเอาออกก่อน ครับ อ่ะ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ จะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์อีเมล อันนี้ไม่ต้องนะครับ เราใช้ทดลองใช้หน่อย ขอทดลองใช้หน่อย อ่า เข้าไป ลงทะเบียนตอนนี้ไว้คราวหน้า ไว้คราวหน้าไม่ต้องลงนะครับ ก็จะมาหน้านี้ เรากดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ เราเลือกกล้อง smart นะครับ แบบกล้อง smart นะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เสียบอุปกรณ์ นะครับ เราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลย นะครับ ยอมรับ ไอ ดี อุปกรณ์อื่นเพิ่มเนี่ยก็มาหน้านี้นะครับ มันบอกให้ใส่รหัสใส่แล้วก็ไม่เพิ่มอุปกรณ์ตามมัน พอเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้มันจะมีให้ ใส่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้ก็คือ เลขเนี่ยครับ เก้า สี่เก้าสามหก อะไรเนี่ยนะครับ เลขนี้เลยนะครับ เราก็ อ้าวไม่สแกนกดรูปนี้นะครับมันจะสแกน นี่ครับนี่ครับพอมันสแกนแล้วก็ ออกมาอย่างนี้เลยให้กล้องมันชัดนะครับ เดี๋ยวมันจะสแกน อ่ามันสแกนแล้วตัวเลข เห็นไหมฮะ ตัวเลขจะเข้ามาเหมือนกันเป๊ะนะครับมันสแกนถ้าไม่สแกนแล้วก็พิมพ์เอานะครับแล้วก็ ชื่อผู้ใช้แอดมินมันก็จะใส่เข้ามาให้อัตโนมัติแต่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านเนี่ยมันให้กำหนดแต่ผมกำหนดไปแล้วก็คือแอด มิน พิมพ์คำว่าแอดมินแล้วก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เนี่ยครับ เหมือนกับข้างบนนะครับแล้วก็เพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็กด confirm นะครับ กด confirm เสร็จตรงนี้ให้ตั้งเป็นอะไรยังไงเราไม่ต้องข้ามไปนะครับกดข้ามไปเลย นะครับกดข้ามไปมันก็อยู่ในหน้านี้เราก็กดเข้าเลยนะครับ บอกเชื่อมต่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันไม่เชื่อมต่อนะครับ confirm เดี๋ยวออกมาก่อน ถ้าไม่เชื่อมต่อแบบนี้ให้มาดูที่ Wi-Fi Wi-Fi อาจจะหลุดนะครับเราอาจจะอยู่ใกล้ <coughs> เราอาจจะอยู่ใกล้ Wi-Fi อื่นนี่ไง Wi-Fi ปิดเรา Wi-Fi เมื่อกี้ปิดได้ไงผมงง นะครับก็เมื่อกี้ที่มันเชื่อมต่อไม่ได้คือ Wi-Fi ปิด <coughs> นะครับนี่ Wi-Fi มาแล้วนะครับ Wi-Fi มานะครับกด พอ Wi-Fi มาภาพก็จะมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งอันนี้คือ มันบันทึกได้ทั้งกลางวันและทั้งกลางคืนนะครับจะบอกก็คือกลางวันนี้มันก็จะเป็นสีนะครับแบบนี้เลย เส้นเล็งมันไม่ตรง เราก็หมุน หมุนนี่ หมุนนะครับ หมุนนะครับ เดี๋ยวนะครับมันแน่นหน่อย หมุนดูนะครับให้หมุนไปทางไหนให้มันตรงนะครับนี่ไง นะครับ ก็ส่วนข้างล่างให้มันเยอะหน่อยอย่างนี้แหละดีแล้วนะครับแล้วก็ข้างบนให้มันเพราะว่าส่วนใหญ่เวลายิงก็ยิงเผื่อเผื่อล่างอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ นู่นอ่ะผม นู่นนะครับที่ซูมไปนะครับกับกับหลังคานี้นะครับ เนี่ยจริงๆมันชัดนะแต่แสงมันย้อนมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นอะไรนะครับ การเชื่อมต่อนะครับนี่ก็เนี่ยเวลากลางวันก็คือเป็นสีกลางวันแบบนี้ นะครับกลางคืนมันก็จะตัดแสงเป็นเป็นอินฟราเรดของมันอัตโนมัตินะครับ กลางคืนเราก็ต้องเปิดไฟฉายนะครับเปิดไฟฉาย ก็ตรงนี้เลย นะครับเปิดไฟฉาย นะครับไฟก็จะติดนะครับไฟติด หมุน หมุนออกคือซูมคือขยายขยายให้มันสว่าง หมุนเข้า แบบนี้ แสงจะ drop ลงนะครับ เราก็หมุนหาตามระยะนะครับถ้าใกล้มากซูมไอหมุนออกเยอะมันก็จะสว่างจ้าก็ปรับให้มันพอดี นะครับแต่กล้องเนี่ยมันก็จะปรับอัตโนมัติตอนนี้กลางวันก็เป็นกลางวันสามารถบันทึกได้นะครับ เวลาเราจะบันทึกนะครับก็นี่เลยถ่ายรูปสมมุติถ่ายรูปก็กดตรงนี้ บันทึกรูปแล้วนะครับถ้าจะบันทึกวิดีโอก็กดวิดีโอนะครับก็จับ เวลาอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าสมมุติมันกล้องมันกลับหัวเราก็สามารถหมุนกลับหัวได้นะครับหมุนกลับหัวได้ก็คือใช้ใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับหมุนกลับคืนนะครับ ปิดนะครับ ก็ เอช ดี ระดับนี่นี่นี่ก็จะมีระดับ เอช ดี ก็คือ ความชัดละเอียดความละเอียดสูงเราก็กดได้นะครับตรงนี้ นะครับตรงตรงนี้นะครับกด นะครับเปิดเสียง เสียงนี่เวลาเราพูดก็เปิดได้นะครับแต่ตอนนี้คือมือผมมันมันมันไปหมดเลยมันกดไม่ค่อยติดนะครับ ตอนนี้ก็บันทึกนะครับมันก็บันทึกอยู่นะครับก็เป็นภาพ สี นะครับกลางวันก็เป็นภาพสีแล้วก็ เอาไฟล์มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ออกมานะครับ นะครับ นี่เลย นะครับ ก็เวลาเราจะมา ดูไฟล์ว่าอยู่ตรงไหนเราก็ออกมานะครับแล้วกด confirm ออกมา เวลาออกมามันให้กด confirm ทุกครั้งนะครับ แล้ว ถามว่าเอ้าแล้วเราเราบันทึกแล้วเนี่ย ไฟล์มันอยู่ตรงไหนนะครับก็ตรงนี้เลย มาที่ของมาที่ของชั้นนะครับเข้าไปที่อัลบั้มนะครับ รูปภาพนี่เมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปภาพ ทำไมรูปภาพเวลาเราถ่ายมามันมันมันวงกลมไม่สวยก็เมื่อกี้เรา ตั้งแล้วก็เราเราจะต้องไปกด เอช ดี มันนะ เมื่อกี้ผมลืมกดไม่ได้กดนะครับไปกดตรงนั้นแล้วภาพมันจะออกมาวงสวยนะครับ แล้วก็วิดีโอที่เราบันทึกก็คือตรงนี้นะครับก็มาเลื่อนที่วิดีโอ วิดีโอก็จะเล่นนะครับตอนนี้วิดีโอก็จะเล่น นะครับ วิดีโอก็เล่นไป เห็นไหมฮะวิดีโอมันก็จะ บันทึกได้สวยงามนะครับ นี่ฮะเส้นเล็ง อันนี้เส้นเล็งกลางวันนะครับภาพกลางวันนะครับกลางคืนนี้ขึ้นอยู่กับไฟฉาย นะครับแต่ไฟฉายตัวนี้ที่ให้นี่ก็คือระดับกลางและสว่างมากนะครับ ไม่หนักด้วยนะครับ นี่ฮะวิดีโอแล้วเวลาเราโหลดโหลดลงเครื่องล่ะเราทำยังไงนี่ฮะก็วิดีโอเข้ามา นี่ครับสามปุ่มนี่ครับกดลงมา มันก็จะบอกว่าแชร์วิดีโอนี้หรือไม่เรากด confirm นะครับ confirm ก็จะเลือกโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้มันให้แชร์ไป ที่อื่น ข้อความได้ไปยัง พี ซี เนี่ยไปยังอัปเดตไปยัง photo นะครับ หรือไปที่บันทึกที่ได้นะครับไปยัง photo นะครับก็กดนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะบันทึก นะครับตกลง มันมีบัญชี Google อีกเหรอ บันทึกไปยังไดเหรอ photo อัปโหลด photo ไปยัง พี ซี ถ้าถ้าเป็น iOS เนี่ยไปยังอุปกรณ์มือถือใช้ตัวนี้นะครับ แชร์ไปยังอุปกรณ์มือถือ นะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นโปรแกรมที่ผมใช้แชร์ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ปกติ iPhone เนี่ยพอกดปั๊บมันจะ บันทึกบันทึกลงเครื่องได้เลย เดี๋ยวนะมันอาจจะใช้คำพูดที่ ที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวลองลองบันทึกลงไดดู นะครับ ไม่ใช่ นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้บันทึกแล้วก็ลองเดี๋ยวไปดูว่ามันอยู่ในในรูปไหม เมื่อกี้ผม บันทึกอยู่ในรูปรูปภาพ ดูดิมันมาไหมนี่ไงฮะมานะครับ เนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้สวยนะดูดูในภาพสวยแต่ ภาพมันจะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองบันทึกใหม่ นะครับอันนี้ก็ จะ ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เชื่อมต่อกับกล้องใหม่นะครับมันกล้องมันก็เชื่อมต่ออยู่แหละแต่มันเรายังไม่ได้ออก นะครับก็ ออกมาออกมา ออกมาหน้านี้แล้วเราก็กดเชื่อมต่อ นะครับตอนนี้ วิดีโอเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ภาพที่มันออกมาก็คือเป็นหน้าตั้งแบบนี้เมื่อกี้เราเอียงแบบนี้นะครับมันก็เลยดูภาพสวย เราก็ตั้งแบบนี้ไว้ดูก่อน ให้เรากดตรง เอช ดี ให้มันเป็น เอช ดี เมื่อกี้มันเป็น เอส ดี ให้มันเป็น เอช ดี พอเป็น เอช ดี มันจะปรับภาพเห็นไหมฮะ มันจะปรับภาพกล้องวงมุมกล้องใหม่นะครับก็เดี๋ยวบันทึกทีนี้ อันนี้ผมไม่เอาไปติดนะเพราะไปติดมันก็อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ กดถ่ายรูปใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูรูปกันว่ามันจะเป็นยังไง รูปนี้เหมือนมันมันมันจะเหมือนไอ้รูปเก่านะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมุมกล้องไปอีกจุดนึง นะครับ เดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนมุมกล้องก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ครับผมเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ จะได้รู้ว่ามันคนละภาพกัน นะครับ ก็ อันนี้ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายวิดีโอแล้ว ถ่ายภาพแล้ว อันนี้บันทึกวิดีโอนะครับ ก็บันทึกวิดีโอก็ดูตรงนี้นะครับ ก็บันทึกวิดีโอไป นะครับ นะครับ เส้นเล็งก็ เราก็ปรับซูมให้ชัดเจนนะครับ ปรับหลาให้ชัดเจน นะครับ มันก็จะชัดนะครับ ก็โอเคนะครับพอเสร็จเราก็ออกมานะครับ ทีนี้ ผมก็จะออกมาบันทึก อ่ะทีนี้ผมจะออกมานะครับ มาของฉันเหมือนเดิมนะครับไปที่อัลบั้มนะครับ เมื่อกี้ที่เราถ่ายใหม่ก็คือภาพภาพฝั่งซ้ายนี้ฝั่งนี้คือภาพเก่านะครับ ผมก็จะแชร์ออกมานะครับ กด confirm นะครับ มาที่ไปยัง photo อ่าเสร็จเรียบร้อย นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บันทึก ได้ อ่าเอาเมื่อกี้มันก็ถูกแล้วนะ ไปยัง photo นะ เมื่อกี้นะ ใช่ไหม ดูนะ อยู่ในแกลเลอรี่ไหม เนี่ยมาแล้วครับเนี่ย อ๋อ รุ่นนี้มันมาอัตโนมัติเหรอ นี่ฮะ วิดีโอเมื่อกี้ผมยังไม่ได้บันทึก ไม่ไม่ได้นั่นเลยมันมาแล้วเนี่ย นี่ครับ
วิดีโอก็ดูตรงนี้นะครับก็บันทึกวิดีโอไป นะครับ
ก็จะมีเสียง นะครับ เดี๋ยวผมเร่งเสียง เห็นไหมครับ ภาพมันจะจะเป็นวงกลมสวย
เส้นเล็งก็ เราก็ปรับซูมให้ชัดเจนนะครับ ปรับหลาให้ชัดเจน นะครับ มันก็จะชัดนะครับ
นะครับ
ก็โอเค
มันจะซูมมาเองมา Android นะ ภาพนะครับ สวยงามชัดเจน นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เปิดได้ นี้ทีนี้ อันนี้กลางคืนก็เดี๋ยวต้องรออีก ตอนนี้ยังไม่มืดนะ อันนี้ผมมาทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ